วันหยุดของฉันแท้ๆเลยเนี่ยทำไมต้องมาทำไร่ทำนาด้วยเนี่ยแทนที่จะได้หยุดดูการ์ตูนสบายใจเฉิบ ได้ดู Netflix อ่านการ์ตูนที่ชอบได้กินพายแอปเปิล อะไรเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันเมืองแห่ง Minecraft แต่ว่า ไม่มีคนเลยแฮะเดี๋ยวนะฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ยถ้าไม่มีแล้วก็ฉันคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วดูนะ จึง <laughs> โอ้ไม้พังเลยทุกคนดูจึงนี่ครับเรามาทำลายโลกแห่ง Minecraft กันดีกว่านี่ครับจึงตัดด้วย Diamond Pickaxe นะครับประตูบ้านจึงเรียบร้อยเข้ามาดูข้างใน มีเตียงนอนนะครับเตียงนอนของใครเอ่ยทำ <laughs> ลายจนพังนะครับ ละเอียดยับเลยนี่ครับแต่นี่เราไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft นะเราอยู่ในเกม Teardown ทุกคนมันทำลายได้หมดเลยเนี่ยดู ทำลายหินได้ไหมอ๋อหินไม่ได้นะครับตรงนี้อ่ะบ้านนี้มีอะไรไหมถึงนี่ก็มีเตียงนะครับทำลายเตียงโอเคไม่ได้นอนกันเลย <laughs> หมู่บ้านนี้มาถึงนี่แบบใครมาทำลายบ้านของฉันเนี่ยนี่ตรงนี้ถึงทำลายไม้ได้นะครับไม้ นี่เราลอยได้นะครับลอยมาดูหมู่บ้านตรงนี้ดูเฮ้ยตัดต้นไม้ดีกว่านี่ต้นไม้อันนี้ตัดต้นไม้นะครับ Minecraft ต้องตัดต้นไม้แจก อาแจก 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 โอ้ดู โอ้แหว่งเลย นี่ครับ ใบไม้ ใบไม้ ใบไม้นี่ใบไม้ก็ได้นะครับไปอยู่ข้างบนใบไม้ดีกว่าอ่ะตรงนี้ทำลายชึบโอ้เรียบร้อยนะครับทำลายได้ตรงนี้ไหนมีอะไรอีกไปดูฝั่งนู้นมากดีกว่าฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วนะครับหมู่บ้านในนี้เอ้ยเดี๋ยวบนนี้ดีกว่าจึบหลังคาหลังคาฮึบปุ๊บเรียบร้อย ทุกคนตอนนี้ทาง 12 นาฬิกาเราได้เจอเหยื่อนะครับเป็นหมู2ตัวที่ราคาแพงสุดๆ
ราคาแพงสุดสุด
ตอนนี้อุ้ยจึบ ปืบ หมูระเบิดไม่นะฮึด ตืบ เรียบร้อยนะครับตอนนี้หมูเป็นหมูย่างแล้ววันนี้เราจะเป็นบาร์บีคิวหมูนะครับโอ้เห็นแล้วก็น่าสงสารเห็นแล้วก็น่าสงสาร แต่ว่าเป็นอาหารให้ฉันเถอะนะเจ้าหมูน้อยอ๋อ วึดตืบเรียบร้อยนะครับหมูย่างบาร์บีคิวโอเค เดี๋ยวนะบ้านบ้างดีกว่าลองดูอันนี้ประตูก่อน ปุ๊บ โอ้โหประตูแหลกนะครับหินแหลกไปนะครับมีเตียงไหมตรงนี้ไม่มีเตียงนะครับอันนี้อ่ะทำลายข้างบนก่อน ปุ๊บนี่บ้านเละปุ๊บตูมฮึดตูม นี่โอ้โห ตอนนี้นะครับหมู่บ้านแห่งนี้ เละเป็นจุนแล้วนะครับต่อไปเอาอันไหนดีอันนี้ดีกว่าฝั่งนี้บ้างฮึด ตืบ จึ๊บเรียบร้อย ดีตรงนี้ดอกไม้ ประตูบ้านประตูบ้าน ลองบินดูบินอุ้ยนี่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ตรงนี้อืดไปแล้วตูมฮึด ตูมหลังคาหลังคาไปฮึบตีเป็นจุนเอ้ยอันนี้ดีกว่าหอคอยนะครับ ป้อมปราการของหมู่บ้านแห่งนี้ ไปเละเป็นจุนเละเป็นจุนปืบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราเหมือนแบบว่าอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นระเบิด TNT บ้างดีกว่า วางตรงไหนดีเอ่ยอันนี้บ้างตรงนี้จุบเปิดเติร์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 ดไปตูมระเบิด TNT นะครับนี่วางตรงนี้จุบอ่ะ3ก้อนเลย ไปไปเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะทะลุลงไปข้างล่างเลยเหรอ โอ้เดี๋ยววางบนหลังคาบ้างดีกว่าอันนี้ จึ๊บจึ๊บไป ไปตูมเรียบร้อยโอ้โหอันนั้นกระเด็นนะครับอันนี้ดีกว่าวางบนนี้วางได้ไหมจึ๊บได้โอเคจึ๊บ เฮ้ยตูมตูมตูมเรียบร้อยเราว่าวางในบ้านดีกว่านะเพื่อความสะใจบ้านไหนดีเอ่ยที่จะเป็นผู้โชคดีบ้านหลังนี้ละกันขอเข้าไปหน่อยนะระเบิดประตูเดี๋ยวติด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 โอ้โหระเบิดตัวเอง ไม่ <laughs> เป็นไรครับยังระเบิดได้อยู่ข้างในนี้ได้ไหมวางวางวางปึ๊บ โอ้โหบ้านไปแล้วนะครับตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบ เละเป็นจุนเดี๋ยวนะเห็นมีฟางข้าวอยู่นั่นไงโอ้โหบ้านหลังนี้เละบ้าง <laughs> เดี๋ยวอันนี้นะจึบวางดูฟึบฟึบ ฟึบตูมโอ้โหเป็นโกโก้คันแล้วนะครับตอนนี้ โกโก้คันฟึบวาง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  ตูมตูมเรียบร้อยโอ้โหทุ่งข้าวสาลีนะครับอันนี้ <laughs> มาแล้วจ้าหน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงนะครับหน่วยดับเพลิงดับไฟก่อนจึบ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 ตรงนี้ตรงนี้หน่วยดับเพลิงมาแล้วโว้วดับไฟก่อนนะครับค่อยรีโนเวททีหลังดับได้ไหมเนี่ยไฟรุนแรงเหลือเกินฮึดจึบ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 ดับยังดับยัง ปุ๊บขอดูหน่อยนี่เป็นไงหน่วยดับเพลิงพิฆาตมารเอาข้างบนยังเหลืออยู่จึบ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 ข้างในข้างในเข้าทางไหนเนี่ยเข้าทางนี้จึบเรียบร้อยนะครับหลังนี้โอเค ไปหลังอื่นต่อนะครับโอ้โหหลังนู้นไฟลุกลามมากแล้วขอดับเพลิงก่อนนะชึบชึบเรียบร้อยดีดับให้หมดนะครับ ทำลายเองดับเองนะครับนี่อะไรเนี่ย ปึ๊บโอ้อันนี้ท่วมเยอะมากไฟลามมาตรงนี้เลยฮึดอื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 ดไหนดูซิขอดูผลงานหน่อยโอเคเกียมเลยนะครับ เหลือข้างในข้างในเละเลยขอเข้าไปลุยข้างในได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาลุยข้างในนะครับโอ้ยเตียงยังอยู่ดียังนอนได้ แต่ข้างในเละอยู่นะครับตรงนี้ฝั่งนี้ดับก่อนฟืบฟืบฟืบโอ้โห อันนี้ดับยากมากทุกคน ไหนไปดูข้างนอกสิปึ๊บจึ๊บจึ๊บดับตรงนี้ดับตรงนี้โอ้เราทำได้เพียงแค่นี้นะครับลาก่อนเมือง Minecraft แห่งนี้ เมื่อกี้ยังอยู่หมู่บ้านอยู่เลยนะครับตอนนี้อยู่ในจานดาวเทียมแล้วเหรอเนี่ยไม่นะมีแรงโน้มถ่วงด้วยทุกคนทำลายก่อนจืด จืดเดี๋ยวไม่พังนะครับโอ้โหแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งมากไม่พังอย่างนี้เอาเป็นปืนละกันนี่ crossbow นะครับ ตูมนี่เป็นไงล่ะดูนี่ครับเศษลอยได้เพราะว่าเราอยู่นอกอวกาศนะครับอยู่นอกโลกนั่นเองไม่ใช่นอกอวกาศ <laughs> ปุ๊บโอ้มาถึงก็ไหม้เลยเดี๋ยวนะตูมไปอีกนะครับเดี๋ยวนะเลือดเราลดด้วยไม่ยิงใกล้ไม่ได้เลยนี่ครับลอยออกนอกอวกาศนี่ไงดาวเทียมนะครับเราอยู่ในดาวเทียมจริงๆด้วยนี่ไงจึ๊บ บ้าบโอ้โหเละเป็นผุยผงเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ฮึดก้านมันเลยก้านมันนี่สุดยอดปีกมัน นี่เรียบร้อยนะครับอดดูทีวีแล้วพวกเรา ดาวเทียมพังนะครับ <laughs> โอ้ฝั่งนี้นี่ไงเราเจอโลกแล้วนะครับเราจะมาทำลายโลกกันก่อนอื่นเอาดาวเทียมให้พังก่อนไหมเดี๋ยวนะแล้วทำไมเราลอยออกไปไกลเรื่อยๆไม่เราต้องเข้าไปใกล้โลกสิ เอานี่ก่อนเอ้ยตืบเรียบร้อยอืดบับโอเคแค่นี้พอนะครับจะยิงถึงไหมเนี่ยโลกเนี่ยฟึบอืดยิงถึงไหมโอ้โหรู้สึกว่ามันจะไกลไปนะครับพวกเราเนี่ยเราลอยออกไปไกลเรื่อยๆจะไปถึงดวงอาทิตย์แล้ว no เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหาวิธีก่อนอึดจุดจุด โอเคครับสรุปก็ restart ใหม่นะครับมาเจอโลกใกล้ๆแล้วตอนนี้นี่ครับโลกแห่ง Minecraft นั่นเองเดี๋ยวเราจะใช้ missile ยิงปุ๊บนี่เราขี่ยานอยู่นะครับตอนนี้ตึ๊ดๆๆนี่ยิงไปเลย missile ตูมเฮ้ยจุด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 รัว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 นี่ครับยิงไปฝั่งนู้นนะครับโอ้โหโลกเหมือนจะไม่เป็นไรนะครับไม่สะกิดเลยนี่เราควบคุมอยู่ไหนยานอยู่ไหนนี่ไงเครื่องบินจะบินรอบๆนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูฟึบมาแล้วนี่แล้วเราก็คลิกขวานะครับมันก็จะเป็นแบบว่าเล็งเป้าอย่างนี้นะครับเอ้าโลกหายไปไหนอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อเจอแล้วนี่เจอ เป็นไงแต่ว่าไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะพวกเราโห เนี่ยยิงเท่าไหร่ก็ไม่สะทกสะท้านนะครับงั้นเราต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว มาครับต่อไปเป็นดาบคาตานะนะครับดูซิว่าโลกจะเป็นอะไรหรือเปล่า ฮึบไป จูบเป็นไงโอ้โหเป็นรอยขีดข่วนนิดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอามาฝั่งนี้บ้างจึ๊บเล็งตรงนี้ตัด ฟืบเป็นไง โอ้โห โลกไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ frame rate แบบว่ากระตุกนิดนึงนะครับ ไม่นิดอะเยอะเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าโลกนี่ใช้ทรัพยากรเยอะมาก มาครับ เดี๋ยวเอาอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา Meteor Strike เนี่ยถล่มโลกนะครับ มาจึ๊บมายัง มาจากข้างบนนะครับ นั่นไง อุกกาบาตชนโลก มาแล้ววับตูม โอ้โห สุดยอดทุกคน ดูการระเบิดแบบเอฟเฟกต์ slow motion นะครับ นี่ครับ กระเด็นออกมานะครับฮึดฮึดฮึดค่อยๆ พุ่งออกมา <laughs> โอเค ทุกคนสรุปโลกก็ไม่สะทกสะท้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะหรืออะไรแล้วก็ระเบิดนะครับ แต่ว่าจริงๆ นี่ถ้าเกิดระเบิดไปเรื่อยๆ มันก็น่าจะหั่นเป็นท่อนๆนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึก frame rate ไม่ไหวแล้ว ทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย